จริงๆทองคำเนี่ยมันมันเหมือนสกุลเงินเพราะว่ามันเคยถูกใช้เป็นตัวแทนของเงิน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะเริ่มมีการใช้เงินตราเนี่ยเขาใช้ทองคำในการแลกเปลี่ยนสินค้า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทองคำมันมีคือทุกคนก็เชื่อกันแหละว่าทองคำเนี่ยมันไม่มันไม่ได้มีความความการเก็บมูลค่าด้วยตัวของมันเองนะมันอยู่บนความเชื่อว่าทองคำอ่ะเป็น
อืม
สกุลเงินหนึ่ง
อืม
ที่ไว้ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าคล้ายๆกับ เหรียญเงินเหรียญโลหะเปลือกหอย
อืม
อะไรก็แล้วแต่ในอดีตก็มาเป็นทองคำ
ค่ะ
แต่ทองคำเนี่ยสุดท้ายแล้วพอมันไม่ได้ถูกใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าแต่ก็ยังมีกลุ่มคน หรือนักลงทุนที่ยังเชื่อว่าเขาก็ยังคงเป็นตัวกลางที่ดีที่เก็บมูลค่าได้
เป็นตัวกลางสากล
ใช่แล้วสามารถที่จะเอาไปคุยกับคนอื่นในโลกนี้รู้เรื่อง
อ่า
เพราะฉะนั้นสกุลเงินใดสกุลหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้นำหรือเป็นสกุลเงินหลักในการแลกเปลี่ยนเนี่ย มันอยู่ที่โอเค มันต้องอยู่บนความเชื่อของคน